สวัสดีค่ะ ก็จะพามาชมกล้วยป่าลายหินอ่อนนะคะ ที่มีลายน้ำหมากด้วยนะคะ นี่จ้ะ นี่นะจ๊ะ นี่มีลายแบบทับทิมด้วยนะ สีแดงๆ สวยๆ อย่างนี้เลยค่ะ ไม่แน่ใจว่าเห็นนะ อันนี้เขาจะติดด่างเหลืองนิดนึงนะคะ นะคะ ลายเขาจะเป็นแบบนี้ตั้งแต่แบบใบอ่อนเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นลายหินอ่อนแบบนี้ทั้งใบทั้งต้นเลย อันนี้คือต้นแม่ค่ะนะคะ หรือต้นแม่เลี้ยงไว้ในกระถางตั้งแต่ตอนเล็กๆนะ แต่พอลงปลูกปุ๊บต้นลูกนี่จะโตใหญ่กว่าด้วย นี่ค่ะ มีลายทับทิมด้วยนะคะ เป็นแม่ลูกดกนี่ค่ะ อันนี้พอลายน้ำหมากหรือลายทับทิมหายไปก็จะเหลือ เป็นลายหินอ่อนนะคะ ยิ่งโตลายยิ่งชัดนะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อน ตอนต้นเล็กๆ เขาจะใบไม่ชัดนะคะ ไอ้ตัวลายเนี่ย เขาจะค่อยๆชัดขึ้น ลายเขาจะใหญ่ขึ้นนะคะ เหมือนกับกล้วยป่าลายหินอ่อนนั่นแหละค่ะ อันนี้น่าจะเรียกว่ากล้วยป่าลายทับทิมนะคะ นี่ค่ะ เนื่องจากกล้วยป่าลายหินอ่อนจะมีแต่ลายหินอ่อนแต่ไม่มีลายทับทิมหรือลายน้ำหมักตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ น่าจะเรียกว่า ถ้าจำไม่ผิดเขาจะเรียกว่าลายทับทิมสยามนะคะ นี่ค่ะ ซื้อมาตั้งแต่ต้น ยังเล็กนะคะ ใครสนใจก็ สอบถามวิธีทางไลน์นะคะ nuyzika นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมยิ่งใบอะ มาใหม่ลายตัวลายหินอ่อนเนี่ยเขาจะใหญ่ขึ้นแล้วก็ชัดขึ้นนะคะนี่ค่ะ ใครสนใจก็สอบถามได้นะคะ อันนี้สวยจริงๆเนี่ยค่ะ อันนี้นี่ลงแดดจัดนะเนี่ยค่ะ นี่นะคะ สวยมากอันนี้ ใครไม่มีก็แนะนำค่ะ นี่ค่ะ เป็นแม่ลูกดกจริงๆเลยนะคะ นี่เมื่อก่อนนี่กระถางเขานี่เลี้ยงไม่ได้นี้นะ เลี้ยงนานจนลืม เนี่ยค่ะ แล้วก็ลงปลูกไม่นานค่ะ เขาก็ให้หน่อเลยเพราะว่าตอนที่ออกมาเขามีแต่ตาหน่อทั้งนั้นเลยนะคะ ใครสนใจก็สอบถามได้นะคะ อันนี้ตัวของลูกนี่เหมือนแม่หมดนะ เนี่ยค่ะ ออกมา ก็เป็นลายหินอ่อนหมดทุกตัวนะคะ อันนี้ยังไม่ได้หลุดสวยต้นแม่มานะ เนี่ยค่ะ พวกนี้จะ ได้ต้นแม่มาหมดเลยนะคะ ใครสนใจก็กล้วยป่าทับทิมสยามก็ สอบถามได้นะจ๊ะ วันนี้นี่ก็ พาเพื่อนๆมาแนะนำกล้วยป่านี่ละจ้า สวยนะ สนใจสอบถามได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ออกกำลังกาย